สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการต่อคัทเอาท์นะครับผมมีเวลานะครับผม แผงนี่เป็นแผงโพลีนะครับพวกสามร้อยวัตต์ สองร้อยสามสิบวัตต์หรืออะไรครับเป็นแผงพวกระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับสองแผงนะครับผม ใช้กับ สวิตช์สามทางนะครับผมว่าต่อยังไงทำให้มัน สามารถที่จะเป็น ยี่สิบสี่โวลต์กับระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับผมเพื่อใช้กับมอเตอร์มหัศจรรย์ให้มันให้มันช้ามันเร็วนะครับ นี่ครับผมขออนุญาตวาดแผงนะนี่ฮะสองแผงนะ วาดก่อนนะครับ สองแผงนี่คือแผงนะครับแผง อันนี้คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์นะ อ่าแผงโซลาร์เซลล์ยี่สิบสี่โวลต์ฮะยี่สิบสี่โวลต์ แล้วก็คัทเอาท์สามทางนะฮะผมสมมติให้เป็นอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนมากฮะมันมีอยู่มันจะมีอยู่สามทาง อ่าตัวกลางนี้เป็น เป็นตัวโยกฮะเป็นตัวโยกนะฮะ โยก โยกมาซ้ายมาขวานะครับผม โยกมาซ้ายมาขวา อันนี้เป็นมอเตอร์ฮะ M มอเตอร์ฮะมอเตอร์เป็นโหลดนะครับ มอเตอร์ universal มันไม่มีขั้วนะครับผม นี้ในที่นี้ผมจะเอาสีแดงนะฮะแทนขั้วบวกนะฮะ ดูนะครับการต่อนะฮะ สายนี้นะฮะสายสายบวกนะฮะแอดวิ่งมาแป๊บเข้านี้ก่อนนะฮะ แล้วอีกอีก อีกสายลบสายลบของตัวนี้นะฮะ สายลบของตัวนี้ก็จะวิ่งมาปึ๊บเข้าตัวนี้นะครับปึ๊บเนี่ย แล้วก็สายบวกสายบวกของตัวนี้ ของตัวนี้มาก็จะวิ่งมาเข้าแอบเข้านี้นะฮะปึ๊บเนี่ยบวก เป็นบวก ไอ้ขั้วบวกครับ นี่ไอ้ขั้วลบขั้วลบตัวนี้นะฮะ ตื้อวิ่งอ้อมมาแวบเข้าตัวนี้นะครับปั๊บเนี่ยครับเข้านี้นะครับ ลบ ลบนะครับ นี่ ก็จะต่อมานะฮะมามาเข้ามอเตอร์ฟืบอย่างนี้มอเตอร์ฟืบอย่างเงี้ยแวบอย่างเงี้ยมอเตอร์ ฟืบนะครับ อ่าพอเราพอเรา อ่า พอเราโยกนะฮะโยกมาปั๊บ ด้านนี้ฮะโยกมาไอ้ตัวนี้มันจะต่อถึงกันนะฮะเนี่ยใช้ใช้ขดลวดต่อ ขดลวดต่อถึงกันปุ๊บอย่างเงี้ยนี่ครับ พอพอพอเราทำการโยกฮะทำการโยก ทำการโยกอ๋อแป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตสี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 เขียวนะสีเขียวอยู่ด้านนี้นะฮะสีเขียวอยู่ด้านนี้นะขออนุญาตแก้ไขสีเขียวอยู่ด้านนี้ ส่วนสีสีแดงก็จะอยู่ด้านนี้ครับอยู่อยู่อยู่อีกด้านหนึ่งสีแดงเข้าด้านนี้นะด้าน นี่นะสีแดงเข้าด้านนี้อ่าอันนี้ไม่เข้าไม่ใช่นะ สีแดงเข้าด้านนี้นะครับ สีเขียว สีเขียวเข้าด้านนี้นะฮะอันนี้อันอันนี้เป็นลบนะครับ อันนี้เป็นบวกนะฮะ อ่าตัวนี้ด้านนี้เป็นบวกครับ เมื่อเราทำการโยกฮะโยกโยกสะพานไฟฮะตัวนี้มา เอาด้านนี้ฮะสับมาได้สับมาได้ครับสับมาพับอ่าทางซ้ายมือนะฮะ มันก็จะเกิดการขนานนะฮะ ขนานแผงขนานแผงฮะ สีเขียวต่อสีเขียวสีแดงต่อสีแดงครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่โวลต์ครับเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ แต่ว่ามันจะกระแสเยอะครับมันกระแสเยอะทำให้เช้าๆนะฮะมอเตอร์ universal มอเตอร์ universal มันทำงานครับผมทำงานแดดอ่อนๆแต่ว่ามันก็รอบช้านะฮะรอบช้าแต่มันมันเหมาะกับ การที่จะอายุการใช้งานมันจะจะยาวนานครับแต่เมื่อไหร่เราต้องการให้มันเร็วนะฮะ เราสับโยกคัทเอาท์มาด้านนี้นะฮะด้านนี้ปั๊บ เมื่อตัวนี้มาด้านนี้นะครับ มันจะทำให้บวกกับลบตัวนี้ ต่อถึงกันครับต่อถึงกัน ก็จะเกิดการอนุกรมครับอนุกรม นะฮะเกิดการอนุกรม เราก็จะได้โวลต์ที่เป็นสี่สิบแปดโวลต์นะฮะระบบเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะหมุนไวขึ้นนะครับหมุนไวขึ้นนะครับ อ่ะลองดูนะฮะ ผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจตามหลักใหญ่ใจความนะครับผม เดี๋ยวผมให้ไปดูของจริงครับผม นี่สวัสดีนะครับอันนี้คือสวนนะฮะสวนของเฮียเสมนะฮะ ขออนุญาตเข้าหลังบ้านนะครับนะฮะ เดินมาดูแปลงผักของท่านนะครับผม ปลูกบ้านนะครับปลูกบ้าน อันนี้คือ ผักเพิ่งปลูกนะครับปลูกพร้อมบ้านเนี่ยฮะ พืชผักทั้งหมดนี้ปลูกพร้อมบ้านนะครับ มีฝรั่งมีกล้วยนะฮะฝรั่งกล้วย ข้าวโพดข้าวโพดพริก นะฮะพืชผลผลิตนะฮะพริก นะฮะ ทั้งหมดนี้นะครับผม ของท่านนะครับนี่นะครับ อาศัยน้ำจากบ่อนี้แหละครับผม ขึ้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้าเมตรนะครับผม แผงนะครับสองแผงนะครับที่ผมมากล่าวถึงเนี่ยฮะ มอเตอร์นะฮะทำงานแล้วเช้า ดูนะครับปริมาณน้ำของมัน อ่ะดูก่อนนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับไม่ใช่คลิป short นะฮะ ดูการทำงานของมันนะครับ นี่ผมจะสับมอเตอร์นี่ให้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 มาด้าน อ่าสับมาด้านนี้นะครับมันจะขนานถ้าสับมาด้านนี้มันจะเป็นอนุกรมนะครับถ้ามาตรงกลางมันก็จะหยุดครับมาตรงกลางหยุดนะฮะพออนุกรมเสร็จปุ๊บ ปริมาณน้ำฮะ ฮะ ออกมาตรงกลางฮะหยุดมาขวาปุ๊บ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ใช้ช้าๆอย่างนี้นะครับผม ช้าๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะถนอมถนอมมอเตอร์ถนอม อุปกรณ์ต่างๆครับผม อันนี้นะครับ อันที่ผมอธิบายมานะครับผม แผงมันก็จะ มาตามรูปภาพนะครับผมมาตามรูปภาพอย่างที่ผมอธิบายเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ อธิบายออกมาเพื่อที่จะ ต่อตรง มาหาจาก จากแผงนะฮะตามตามตามคลิปนะฮะท่านลองดูแล้วก็จะเข้าใจ เห็นการทำงานของมันนะครับ ตึ๊บเนี่ยฮะมาหยุดเร็วตึ๊ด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 ฮะ หยุดนะฮะ ช้า อ่าเนี่ย ครับลองดูนะครับเผื่อท่านใดจะใช้ระบบแผงสองแผง อย่างนี้ฮะ จากยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปดเพื่อให้มอเตอร์ทำงานนะครับ อันนี้คือน้ำฟรีนะฮะน้ำน้ำฟรีจากจากบาดาล ชั้นหินสิบ สิบเมตรเพื่อปลูกผักทั้งหมดนี้นะครับ นี่นะครับ ดีกว่าใช้ใช้เครื่องสูบน้ำนะฮะหรือว่าไฟฟ้าที่มีต้นทุนที่จะต้องจ่ายนะครับอันนี้ก็คือผักทั้งหมดนี้นะครับ แรงงานอย่างเดียวนะฮะแรงงาน แล้วก็ สรรหาปุ๋ยที่เจอจากปุ๋ยหมักแล้วก็ ต้นทุนอย่างอื่นนะฮะยกเว้นต้นทุนน้ำนะฮะตอนนี้จะไม่มีฮะจะไม่มีต้นทุนน้ำ จ่ายครั้งเดียวครับ จ่ายครั้งเดียว ครับผมสวัสดีครับ